สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ วันนี้คุณก็อยู่กับนิกกี้ทีวีแล้วนะครับ ก็มาอยู่กับการ cast เกม Pixel Paint นะครับผม ตอนนี้ผมท้องผมก็ร้องนะ ท้องร้องอยู่ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Pixel Paint นะครับผม ถ้าใครเล่นเป็นแล้วก็ จะดูก็ได้นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนการเล่นวาดรูปใบ้คำนะครับ คือเดี๋ยวผมจะอธิบายกฎวาดรูปใบ้คำก่อนก็คือ สมมุติผมได้วาดใช่ไหม มันจะมีตารางเขียวๆมาให้เลือก แต่คนอื่นจะไม่รู้นะว่าผมเลือกอะไร สมมุติผมเลือกแอปเปิลเงี้ย ผมก็ต้องมาวาดแอปเปิล แล้วคนอื่นเขาก็จะต้องพิมพ์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นให้ดู อ๋อ เออ เอางี้ อ่า นี่ไง เนี่ยเขามีจะมีให้เลือกงี้นะผม สมมุติถ้าผมได้วาดใช่ไหม ผมได้วาดเสร็จปุ๊บ ผมก็ ผมทุกคนก็จะพิมพ์ทายนะผม ซึ่งเวลาพิมพ์เนี่ยมันจริงๆมันพิมพ์ไม่ได้นะผม แต่การเล่นไม่คำมันจะพิมพ์ได้นะ ก็ เดี๋ยวผมจะไปสอนอีกอย่างเลย เพราะว่าคนไม่พอนะครับ ถ้าใครเข้าใจแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็นี่ครับ ตอนนี้คนก็มาเยอะๆแล้วนะครับ เดี๋ยว เรามาดูนะครับ ว่าคุณ ซัมซุง จี ที สิบแปด คุณเขาจะว่าอะไรครับ มาดูนะครับ เนี่ย แล้วเขาจะได้เห็นเห็นตารางข้างหน้าที่มันมีสามจุดนะครับ เราก็จะพิมพ์ไป สมมติผมพิมพ์คำว่า Apple เนี้ย ผมพิมพ์ได้แล้วครับผม คำว่า Apple แล้วก็จะดูว่าถูกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมไปสอนอีกอย่างหนึ่งก่อนนะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกอย่างนะ ก็เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ ไอที่มันมีจระเข้อะไร ที่มันมีจระเข้อยู่ด้านข้างเมื่อกี้ที่คุณเห็นนะ คือมันจะให้เล่นใบ้คำนะผม แต่ถ้าไม่มีมันคือเล่นปกติ เดี๋ยวผมจะหาห้องที่มันจะเต็มนะ เนี่ย สิบเอ็ด จะสิบสอง เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้มา แต่มันไม่เหมือนกันนะผม เดี๋ยวคุณเห็นชุดรูปแบบข้างบนไหม เออ นั่นแหละ มัน มันจะ มันจะแบบเลือกเลือกให้เราวาดอะไรนะ สมมุติผมได้วาดแอปเปิล ทุกคนก็จะได้วาดแอปเปิลนะผม แล้วก็มันก็จะเอามาโชว์แผน โชว์รูปที่เราวาดนะผม แล้วมันก็จะ มันก็จะ แล้วก็จะมีคนให้ ให้ ให้คะแนนแล้วครับ เนี่ย ตรงมือขวาผมนะที่เป็นรูปหัวใจนะผม โอเคฮะ เนี่ยฮะ สมมติผมได้วาดไม้ใกล้ฝั่งอย่างเงี้ยฮะ ผมก็ต้องวาดไป ใช่ไหม อ่ะอย่างเงี้ย สมมติผมวาดได้ แล้ววาดไม้ใกล้ฝั่งผมก็วาดไปนะผม นะ แล้วแล้วรูปภาพอันเนี้ยของผมอะจะไปโชว์ตรงแผนสีเทาๆเมื่อกี้นะคนก็จะกดไลค์ให้คนอื่นหรือว่าเราก็ได้นะผมแต่เราไม่สามารถกดไลค์ให้ตัวเองได้ผมก็สอนชั่วคราวไว้เท่านี้ก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ กดแชร์ใครถ้าอยากดูคลิป ล่าสุด ที่ผมเพิ่งอัปโหลดนะครับก็กดได้ตรงตัว ไอ นะผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย